ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาสร้างในส่วนของหน้าสมัครสมาชิกนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ทำการสร้างหน้าล็อกอินไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเริ่มสร้างหน้าสมัครสมาชิกกันเลยนะครับ แล้วผมจะเขียนคอมเมนต์นะครับตรงนี้นะครับเพื่อระบุนะครับคำอธิบายนะครับ บอกว่าเป็นสมัครสมาชิกนะครับ หรือถ้าใครไม่สะดวกเขียนนะครับ ก็ไม่ต้องเขียนก็ได้นะครับ คอมเมนต์เสร็จแล้วนะครับ ก็จะทำการ Copy Code จากบรรทัดที่ สิบห้า นี้นะครับ ลงมาถึงบรรทัดที่ สี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็เอามาวางต่อตรงนี้เลยครับ บรรทัดที่ สี่สิบหก นะครับ เมื่อเราวางโค้ดเสร็จแล้วนะครับก็จะมีปุ่มเข้าสู่ระบบนะครับ ขึ้นมาอีกหนึ่งปุ่มนะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนชื่อปุ่มนะครับ เป็นสมัครสมาชิกนะครับ แล้วก็ในส่วนของโมดูล title นี้ด้วยนะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนเป็นสมัครสมาชิกนะครับ โอเคครับ แล้วก็เปลี่ยนบรรทัดที่ สี่สิบหก นะครับ ตรง ไอ ดี บี ที เอ็น นี้นะครับ เปลี่ยนเป็นชื่ออื่นนะครับ เป็นชื่อว่า register นะครับ บรรทัดที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ โมดูลนะครับ เปลี่ยนเป็น register เหมือนกันนะครับ ตัว L หายไปนะครับ เติมเข้าไปด้วยนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เราทำการเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับ ด้านบน เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มช่องกรอกข้อมูลนะครับ ด้านล่างเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนชื่อตรงนี้นะครับ เป็น user นะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ไอ ดี ก็เป็น user นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ เพิ่มเติมตรงนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ทำการ copy นะครับ โค้ดในส่วนนี้ลงมานะครับ วางตรง div บรรทัดที่ หกสิบห้า นี้นะครับ enter ลงมาครับ วางโค้ดลงไปได้เลยครับ ในส่วนนี้นะครับจะเก็บชื่อและนามสกุลนะครับของสมาชิกด้วยนะครับ ก็จะเป็น name นะครับ โอเค อีกหนึ่งช่องนะครับก็จะเป็นอีเมลของสมาชิกนะครับ เป็นอีเมลนะครับ แล้วก็ type ตรงนี้นะครับเป็นอีเมลนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของโค้ด เอช ที เอ็ม แอล นะครับ จะเหลือในส่วนของโค้ด JavaScript นะครับ ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการแก้ไขตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ ผมจะลบปุ่มออกให้เหลือแค่ปุ่มเดียวนะครับ ซึ่งเป็นปุ่มชื่อว่าสมัครสมาชิกนะครับ ให้เป็นสีนี้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีปุ่มสมัครสมาชิกตรงนี้ด้วยนะครับ ให้เป็นสีเหลืองนะครับ warning นะครับ เรียบร้อยเป็นสีเหลืองแล้วนะครับ อ่า โค้ด ในส่วนของโค้ด JavaScript นะครับ เดี๋ยว copy โค้ดเดิมเลยนะครับ ก็วางไปได้เลยนะครับ ต่อจากบรรทัดที่ เก้าสิบ นี้นะครับ วางโค้ดบรรทัดที่ เก้าสิบเอ็ด นะครับ สิ่งที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง จุดนี้นะครับ เดี๋ยวไป copy เอาชื่อ ไอ ดี นะครับ ตัวนี้มานะครับ ก็เปลี่ยนตรงนี้เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ชื่อโมดูลนะครับ ตรงนี้ วางลงไปเลยนะครับ ทับโค้ดเดิม เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะครับ หลังจากที่เราเขียนเสร็จจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวดูจากปุ่มเข้าสู่ระบบก่อนนะครับ นี่จะมีปุ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ มีช่องให้กรอก user password name แล้วก็อีเมลนะครับ แล้วก็มีปุ่มสมัครสมาชิกนะครับ เรียบร้อย เรียบหรูสวยงามครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ